อะไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมนายญานพัฒน์ พรมชีเลขที่เจ็ดเอ
มีอะไรมึงเอาโทรศัพท์มึงมาให้กูดูง่ายกว่า
นะครับ วันนี้ผมจะมาเขียน
มึงเปิดได้ปะ
ใบงานที่หนึ่งครับ jogging ครับ
เปิดต่อให้ดูแป๊บเดียว พี บี หนึ่ง พี บี ห้า พี บี สองไม่มี เอหนึ่ง เอหนึ่ง เอหนึ่ง
ไม่ตั้งนี้เลย
แล้วก็ เอศูนย์ เอหนึ่ง พี วี หนึ่ง พี วี ห้า หนึ่งสองสามสี่
คิมมีโทรศัพท์ถ่ายคลิปบ้างดิเพื่อน
พี วายสี่
โอ้
เอาขาไปกล้อง
อาร์ วาย สอง
ดูขากล้อง เฮ้ย มวยวะ
มันหักเหรอ มันหักเหรอ
มีต่อนะติดกับ แค่นี้
จดใส่กระดูกกูว่าวะ
เดี๋ยวก็ แต่ไม่ทำ
ห้าแปด
ไอ้ไหนในนี้เราก็ใช้ความเดียวกันก็ได้เลย
ไม่ได้ มานั้นตอนถ่ายรูปอะ ตอนถ่าย
เอาโทรศัพท์มึงมาดูไปไง
ไม่ใช่
สมมติมึงเสร็จแล้วหนึ่งปุ๊บกูก็ล้านหนึ่งเลย
ใบงานที่หนึ่งนะครับการเขียน
เหรอ
ใบงานที่หนึ่งนะครับ
เลยจะถัดไป
การเขียนโปรแกรมควบคุมแบบจ็อกกิ้ง
มึงเขียนใบงานที่หนึ่งจริงครับจบแค่นั้นเลย
เสียงห้องมันเจอ
ใบงานที่หนึ่งครับการเขียนโปรแกรมควบคุมแบบจ็อกกิ้งครับ
แล้วเราเดินแล้วเราคิดไปเลย
ไอไอคอมเครื่องไหนมันเนี่ย
ถ่ายคลิปส่งอาจารย์ให้ผม
สองหกแปด
ฮะ เออทำให้ผมเลยที่โทรศัพท์เลย
สั่งแปด
ชั้นสองเหรอ
มันต้องเห็นเห็นเลยหรือเปล่า
ไม่เห็นได้เท่าไหร่
ถ้าไม่เห็นเลย
ไม่รู้
มันเห็นได้
จอมันหันมาที่หน้ามันเห็นที่โทรศัพท์
อ่ะเนี่ยแล้วนอนก็
ไม่ได้อ่านในคอม
นะ
อ่ามึงนับเลย
เหลือสิบสาม
นับเลย
หนึ่งสองสาม
ใบงานที่หนึ่งนะครับการเขียนโปรแกรมควบคุมแบบจ็อกกิ้งนะครับ
แล้วผมก็เป็นเขามาติดมา ว่า เออจะไปแล้วนะ
แล้วต่อ ชอบเรื่องดูดี ดู
เราลองดู
เสร็จแล้วมาบอกด้วย
มันจะ เออ
มึงเหนื่อยกูเลยครับ
ให้จับก่อน
วันนั้น
เดี๋ยวได้จับนะ
บอกเขาเลย
สองเรียนดีใช่ปะ เปิดสิบโมง
ไม่ไม่ใช่อันนี้หนึ่งสองสาม
เออได้ นี่สิบโมง เอส เอส หนึ่ง ดูดูพยายามดูแค่ตัวท้าย เอส เอส หนึ่ง
ถ้าจะเป็นหนึ่งนี่
เออ เอส เอส หนึ่งนี่จะเข้า เอส เอส หนึ่งนู่นอยู่นู่นฝั่งนู้น จะเข้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอส เอส ศูนย์จะเข้าศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ พี วี ห้าเข้าศูนย์จุดศูนย์สาม มันจะมีเลขบอกอยู่ หมดเลยแต่เนี่ยเอาไว้สอง เห็นไหมครับ
เฮ้ยอยู่ยาวนะคือเรากูไม่สนนะไม่ให้กลับนะ
ไอ้เหี้ยนี่
ลองเทสเตอร์
ได้สิให้หน่อย
มันเขียนเรื่อง
จะเขียนแล้วแต่มึงมาอ่านจะไม่รู้หน่อย
สิบบาท
ว่าแล้วมึงจะเขียนยังไงวะ มึงมีเพื่อนเลย
แต่ไม่งั้น
แล้วพูด
เนี่ย นี่เนี่ย
เลยมันนี้
เขาจำ
เออจำได้ อาจจะไปเลย
ต้องพูดอย่างนี้ สวัสดีครับผมนายเอกสารหีเอส เลขที่ที่อะไรก็พูดไปแล้วก็บอกว่าวันนี้ผมจะมาตอบรายงานที่หนึ่งครับ แล้วมึงก็พูด
ครับผมนายนะครับ พรมชีเลขที่ เจ็ด เอ นะครับ วันนี้จะมาต่อ พี แอล ซี ใบงานที่หนึ่งนะครับ จ็อกกิ้งครับ
ดีเลยนะ
เอา อันนี้ไหม
ไม่หรอ
E U
ไอ้นี่คืออะไรวะ U D O N N Y ใช่ไหมใช่ N Y ป่ะ U N Y ป่ะ E
เออมาอยู่ อ๋อ
ไปหมด ไปหมดยัง
แต่เล่นที่ไม่แบบ
ไปเลยเท่าไหร่
เอ๊ะอ่านต่อ
อ๋อ แล้วทีมอยู่อยู่ไหมนะ
อะไรนะ
ได้ที่เป็นสี่ ช้าดิ
โอ้ย มีสายชาร์จไหมใครมีสายชาร์จบ้างอ่ะ
มาใส่เครื่องกูก็ได้
มีแต่แต่มองมาแล้ว
มึงไม่พกใส่ชาร์จมาวะ
จะรู้ไหมว่ามันต้องใช้วันเนี้ย
โอ้ย กล้องก็กากเลยไอ้เหี้ย ไหนใส่ชาร์จมาดิ
เกิดแต่กับกูเนาะ
เรื่อง
เขียนไปแล้วหนึ่งทีนี้กูก็มาตอบนะ
อ่าเราก็ต่อจุดจุดเข้า ในนี้นะครับ ก็
เอาใหม่มานี่
โดนกล้อง ไปสูบน้ำที่บวชเลย
ก็
นี่
ได้ไหม
แล้วแล้ว
ฮะ
ได้ไหม
ดูได้ไปไหน
โอ้ใกล้เคียง
ปิดปิดคลิปเลยว่ะ มันใหญ่พวกมอได้ บอกเลยทำเลยทำมาคอมไปโอมาง่ายสุดแล้วทำแบบก็ ที่ผ่านมาด้วย
นะก็ของหัว
ไอ้เหี้ยเลยมา
รับงาน
กูหาประดิษฐ์ไอ้ขาตั้งกล้องละ
ไม่ ตอนมึงรันโค้ดมึงมึงพูดจริงนะ ตอนทำรันโค้ด
ได้
ขั้นตอนการ
ไม่คืออะไร อะไรคืออะไร อะไรคืออะไร อะไรคืออะไร
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการ
ไปกินได้
นำโปรแกรมที่เราเขียน พี แอล ซี นะครับ
เวลาพูดอะ ทำไมเออ ทำอะไรนะครับ
ขาตั้งกล้องมีสองอันไม่ใช่เหรอวะ
ไปเขาสับหายเลยเดี๋ยวไปรอละ
นี่ถูก นี่
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
เอ๊ะต้องหาใน
พี วาย ใช่ไหม
มีใช่
อาร์ วาย
ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการนะ
ใส่ชุดอย่างยาวเลย
การ
นะ
อาร์ วาย หนึ่งนะครับเข้า หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการ โปรแกรม
ไม่งาน
การ พี แอล ซี นะครับ ไม่บอก ได้
พี แอล หนึ่งจะเข้าหนึ่ง
การทดลองนะครับ เมื่อกด พี บี หนึ่ง ครับ สายพานจะ
ขั้นตอน
จะเลื่อนนะครับ เมื่อปล่อยนะครับ สายพานจะหยุดนะครับ
นะครับ
เมื่อกด พี บี หนึ่ง แล้ว ปิดไปทาง off นะครับ สายพานจะหยุด
ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการ
เมื่อกด พี บี หนึ่ง ครับ
ทำงานโค้ดเข้าพี
แล้วกด
แอล ซี
สวิตช์ stop พี บี ห้า นะครับ สายพานก็จะหยุดเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ